สะเทือนตามากเลยอ่ะ
ออกงานคู่พี่เต๋อไปไหนมา
ใครให้หรอ
อะไรอ่ะ
ใครให้อ่ะ
มีมาประกาศ
พี่เต๋อ
อะไร
อย่าบอกนะว่า
ไม่ได้
อ้าว
เขาเองเขาเอง
มีข่าวดีเหรอวันนี้
มีข่าวดี
ข่าวดี
ออกซิงเกิลใหม่
มีข่าวดีมีข่าวดีมาประกาศ
อ้าวพี่เต๋อวางแผนว่าเราคุกเข่าขอแต่งงานเขายังไง
เออ
อันนี้เริ่มอะไร
เอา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 เริ่มเริ่มจากนี้กันเคลียร์ก่อนแหวนอันนี้คือยังไงฮะ
วันนี้ของเอาของน้องเขา
อ๋อ
แต่เม็ดมันใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ
หนักใจมาถ้าอนาคตมันจะต้องใหญ่กว่านี้
เหงื่อตกเลยอ่ะ
อันนี้คือพี่ใหม่ซื้อให้ตัวเองตอน
ซื้อให้ตัวเอง
ซื้อเองค่ะ ไม่สวยเท่าไหร่ซื้อให้ คือการซื้อเพชรให้ตัวเองไม่ค่อยสวยค่ะ มันต้องมีคนซื้อให้
ไม่ประเด็นประเด็นประเด็นคือซื้อให้ตัวเองซะใหญ่เชียวแล้วเราก็
ไม่เขาอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้เราไง
หรือว่าเราลองซื้อเล็กๆให้เขาจะได้รู้สึกแบบว่าเซอร์ไพรส์กว่าเดิม
คนเซอร์ไพรส์น่าจะเป็นผมน่าจะเป็น
ทำไม
น่าจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์
แต่ถือว่าพี่เต๋อก็ได้ reference แล้วนะว่าน้องเขาชอบแบบแนวแนวนี้วิบวับแบบนี้
อยู่ๆก็เสยผมซะอย่างนั้น
ผมมันไม่มาแล้วก็มือมากับผมตลอดอ่ะเป็นไงบ้างทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจออกงานคู่กันแบบที่ไม่ค่อยได้เห็น
ก็
โอ้เราไม่ได้ออกงานคู่มานานมากแล้วค่ะ
เออ ไม่ได้ออกงานคู่
ตั้งแต่
นานมาก
โควิด
ยังไงนะ
โควิด แล้วก็อะไรแบบหลาย ๆ อย่างเลยอะไม่ได้ออกเลยเนาะ
หลายปี
ไม่ทรงตัวไม่อยู่อ่ะลูกหรือยังไง
ทำไมมือต้องจับอย่างนั้นนะ
ยังไง
เขา
ไม่ค่อยมีแรงยืน
ก่อนหน้านี้เขาบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อต้องต้องมี
ต้องพิงนิดนึงต้องจับไว้หน่อยครับ
ค่ะ
จริงๆมีมีงาน
พี่ว่าไงหนูก็ตามนั้นละค่ะ
จริงๆมีงานคู่ติดต่อ
ก็ก็มีบ้างครับแต่ว่าจริงๆแล้วต่างต่างคนจะมีงานด้วยกันเยอะมากครับ ก็จะหาจังหวะที่แบบตรงกันก็หนึ่งก็คือยากแล้ว
เออ
แล้วก็สองก็คือ เออก็คือยากเลยกลับไปข้อแรก
แต่ว่าเป็นคู่ที่ออก
อันไหนๆสองละสามเลยละกันนะสามมีสาม
มาในช่วงเวลาที่ไม่ได้ออกงาน
อ๋อก่อนหน้านี้ไปเข้าห้องน้ำมาครับ
ไม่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 ไปถึงหายจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
คือที่หายไปเมื่อกี้อะค่ะ ก็คือไปหายห้องน้
คือผม ช่วงนี้มีงานทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าอยู่บ้างครับก็คือไปถ่ายก็จะเป็นช่วงที่ทั้งอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยว่างเลยครับ
ำก็เขาเขียนบทให้หนูไง
ใช่ครับไปหลายๆ
ต้องเขียนบทให้หนูเล่นไง
เขียนบทด้วย
อีกแล้วเหรอมันมือชกไปก่อน
มัดมือมาเลยเขียนบทให้หนูเล่นไง
มัด มัดไว้แน่นเลย
อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุทำให้คู่เราไม่ค่อยได้รับงานคู่กันเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วเออคนจ้างก็ไม่ไม่จ้างมาด้วยค่ะค่ะสั้นๆเลยคือถ้ามีจ้างก็รับ
ถ้ามีถ้ามีก็รับ
ใช่ค่ะ รับรับค่ะ อาจจะไม่ได้มีอาจเราอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาลงรูปคู่บ่อยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรายังคบกันอยู่
จริงๆมันมีคนถามนะ
ครับ
เพราะน้องใหม่ชอบไปทะเลคนเดียวหรือว่าเออไปพักใจ
ก็ไม่ไม่ได้ไปคนเดียวนะ
บางทีผมก็ไปด้วยแหละครับแต่ผมก็รับหน้าที่เป็นตากล้องไป
แต่เราเป็นคนถ่ายให้ทุกช็อตเลยรูปเลิก
ก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะแรกๆก็คือถ่ายไม่ได้เลยจนเขาท้ออะครับเราก็เลยแบบเหมือนว่าเอ้ยไม่ได้เราต้องทำให้ได้มันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เขามีความสุขให้ได้
นี่
อ่ะไม่งั้นไม่งั้นถ่ายยังไงให้เขาสวย เรามีมุมไหมว่ามุมนี้ใหม่ดาวิกา
เขาสวยทุกมุมนะจริงๆแล้วอะมันอยู่ที่ผมเองแหละบางทีผมถ่ายสั่นมั่งเบลอร์มั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือเขาแบบกดไปมั่วๆยังไงก็สวยหมดเลย
ก็สวยหมดทุกมุมอะเนาะอะไรที่
กด
แปลก
กดไปมั่วๆ
กดแบบเฮ้ยอุ๊ยสวยเอ้าสวยอ่ะลั่นสวยสวยหมด
ก็สวย เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาจะรีบไปทำอย่างอื่น ไม่ไม่อยากถ่ายรูปไว้แล้ว
อยู่แล้ว
ในในหมายว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบ เวลาแฟนไปเที่ยวต่างแบบไปเที่ยวไหนเงี้ยผู้ชายจะรับหน้าที่เป็นตากล้อง
อ่า
ใช่เป็นอย่างนี้
แล้วผู้หญิงจะแบบขออีกหน่อยได้ไหมยังไม่ได้
แก้หน่อย
ยังไม่ได้แก้หน่อย
เออ
ผู้ชายจะมีความแบบ
แชร์แชร์แชร์รัวๆไป
ใช่ประมาณนั้นก็ก็เป็นคู่หนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อ่ะแล้วใหม่คอมเมนต์เรื่องการฝีมือการถ่ายพี่เต๋อ
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นเป็นคนอันนี้ต้องให้เครดิตมากๆ เพราะว่าตั้งเขาไปซื้อกล้องมาใหม่เลยเพื่อที่จะถ่ายใหม่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากที่แบบ
ครับ
ไม่เคยถ่ายรูปเลยอะค่ะ
แล้ว
แล้วพอพี่เต๋อพอซื้อกล้องมาก็ยังถ่ายไม่ได้อยู่ดีค่ะ
เหมือนจะดีแล้วนะ
แต่ก็พยายามความพยายามปุ๊บมันก็ชนะใจเราไปแล้วไง
แล้วเวลาพี่เต๋อบอกว่าสวยสวยสวยน้องใหม่ว่าไงคะหยุดเลยไหมลูก
สวยได้อีก สวยได้อีก
กี่รูปกี่รูปครั้งแรกกี่รูป
ผมอยากพูดเลยค่ะ
โอ้โหเกินเกินสองร้อยอ่ะ
เขาลงกี่รูป
แล้วเขาเขาลงรูปเดียว ถ่ายประมาณ สองร้อยเขาเขาหลับตาปือไปแล้วประมาณ ร้อยห้าสิบ ซึ่งนี่คือเรื่องจริงด้วยนะ
เออ
เขาจะเข้าตาปือตา
ไม่เรา snap ไวไปหรือเปล่าพี่เต๋อ
ใช่ผมความผิดผมผมกดกดจังหวะไม่ดี
เออ
ไม่รู้ทำไมถ่ายรูปร้อยรูป เก้าสิบเก้า รูปคือหลับตา
เออเออ
มีคนเป็นปะวะ
เคยเคยทะเลาะกันเรื่องนี้ไหมกับการถ่ายรูปแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจน้องใหม่สักทีอย่างเงี้ย
โอ้โห
แรก ๆ มีนะ แรกๆงอนๆกันแรก
นั่งมองวันอาทิตย์ตกคนเดียวเลยอะ
หรอ
ๆคือมันเป็นมันกดดันมาก
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันไม่มีเก็บไว้งานหน้า
ได้แล้วเขาเขียนแล้วแต่โจหัวขึ้นแล้วคาดหัวเรียบร้อย
อ่ะมันมีมีงานหน้าแล้วเหรอพี่เก้า
ยังยังไม่มี
ยังยัง
เพื่อมีในอนาคต
อะไรนะครับ
ท้อใจเหมือนกันในช่วงแรก
วิเขาดึงดราม่าเลยอย่าไปดราม่าอย่าไปเวดราม่าอย่าไปเวดราม่า
รู้เลยนะคะว่าคู่เราได้ใครบงการเนี่ย
รู้ได้ไงอ่ะ
ถามถึงอนาคตเรากลัวหรือเราเกรง
ทั้งไม่กลัวและไม่เกรงครับ แต่ว่าผมทำด้วยความรัก
แต่เราเก่งอยู่นะ
ผมทำด้วยความรักครับ แต่เท้าจิกอยู่นะ
อย่างช่วงเวลาที่เขามีดราม่าที่ผ่านมาพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ก็คือเหมือนว่าเวลาเขามีอะไรเขาก็จะปรึกษาแต่แต่โดยหลักๆ แล้วผมก็จะเป็นคนรับฟังมากกว่าเขาก็จะแบบเหมือนแบบมีอะไรเขาก็จะระบายเหมือนแบบบางครั้งเขาก็ไม่รู้จะไปพูดไปเล่ากับใครครับ ก็ได้แค่คนในครอบครัวพี่ก้าวแล้วก็ผมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะอยู่แบบอยู่รอบๆตัวเขา
ค่ะพี่เต๋อเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆอืม
ส่งดอกไม้ส่งลูกโป่งให้ตลอดใช่ไหม
ก็ส่งส่งให้บ่อยครับแรกๆจะส่งเวลาทำอะไรผิดผมนะ <laughs> ดอกไม้เนี่ยแต่หลังๆก็เออเป็นเป็นโอกาสบางทีที่เขารู้สึกอ่อนแออะไรเงี้ยเขากลับมาก็เจอดอกไม้เขาก็เขาก็จะ happy boost อารมณ์เขาขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็เลยจะพยายาม
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาดราม่ามันเยอะเขามีร้องไห้ให้เราใช่ว่ายังไง
เขา
อุ๊ยฝั่งนี้เขาดราม่าเลยฝั่งนี้ entertain หน่อยสิ
เขาก็มี
ฮะ
entertain
ให้
ก็
หน่อย
ฝั่งนู้นก่อนไงฝั่งนี้
มีบ้าง
ไม่ฝั่ง
อ๋อ
entertain
นู้นเขาอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
อยู่ฝั่งเนี้ยคือกลับมาแล้วอะ
อ๋ออ๋อ
นะครับ
โอเคโอ
เออเออ
ฝั่งนู้นจะไปเรื่องถ่ายรูปอยู่
เคโอเคโอเค ยังไม่จบเพราะอะไรรูปเก่ง
ยังไม่จบไม่จบ
ครับ
อ่าจริงๆเขามีร้องไห้เรา
เขาเขาก็มีนะครับก็มีช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอแต่เขาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้แบบให้คนอื่นเห็นเขาจะพยายามเก็บ คือเขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้สึก down ไปกับเขาอะครับเขาก็จะบอกว่าเก็บมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเวลาเขาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เขาแบบ
เออ
สนิทสนิทเขาก็จะมีบ้าง
เขาเขาเคยเห็นน้องแบบเวอร์ชันโมโหไหมเต๋อน้องเวอร์ชันแบบฉุนเฉียว
โมโหเราเหรอ
ไม่เหรอ
เออเคยเห็นไหม
อุ้ยเขาไม่ได้ entertain นี่หว่าฝั่งนี้
เห็นไหม
<laughs> เอาเอายังไงอะบีบไม่ถูกอะเนี่ย
มัน มันจะลากเข้ามาสู่เรื่องของผมยังไงก็ไม่รู้ไม่ใช่เขาก็
เออเคยเห็นไหมแบบมุมเวลาแบบน้องเจอกระแสอะไรแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยน้องเขาอึดอัดหรืออะไรเงี้ย
เขาไม่ค่อยโมโหนะครับเขาจะไปเวแบบเหมือนแบบ
อืม
ทำไม
เออรู้สึกว่าเออทำไมรู้สึกเสียใจอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
ทำไม ทำไมทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเกิดขึ้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel แบบนั้นมากกว่าแล้วก็จะถามจะคุยตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่จะ
ครับ ครับ
เออ
ไม่แบบ โกรธเขวี้ยงของอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่จะเป็นแบบ
เออ เออ
feel คือส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดในชีวิตสิ่งแรกที่ใหม่จะโทษเลยคือใหม่จะโทษตัวเอง
อืม
ใหม่จะไม่ค่อยโทษคนนั้นโทษคนนี้อะไรเงี้ยใหม่จะโทษตัวเองก่อนแล้วก็เหมือนมันก็
อ๋อ
อืม
เลยแย่ค่ะเพราะว่าเราเราก็จะ
อืม
pressure ตัวเองหนัก
เออ
มากๆแล้วก็ขอแค่มีที่ระบายว่าแบบว่ามีความเครียดอะไรใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไม่ดี
คนรับฟัง
อืม
เรื่องดีเราก็ระบายให้เขาฟังแล้วก็แบบคุยพูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้มีแค่เรื่องดราม่าอย่างเดียว
อ่า เออ เออ <laughs> แต่พอน้อง
ใช่
อย่าง
ใหม่โพสต์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นข่าวข่าวเรื่องความสัมพันธ์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นเรื่องเป็นราว
งานเข้าพี่เต๋องานเข้าพี่เต๋อ
อ๋อหมดใจ
งาน
เยอะเหมือน
อะครับหมด
เข้า
กันเออ
ใจ
อืม
ผมคือผมไม่รู้เรื่องเลยผมฮะ
เออ
ผมมีเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยง้อยังฮะ ง้ออะไรผมก็งงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนหลังเราก็รู้อ๋อโอเคแต่ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องในด้านอื่น
เออ เออ
แล้วตอนน้องน้องโพสต์เต๋อก็ถามน้องใช่ไหมว่า
ไม่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูโพสอะไรค่ะเขาไม่เล่น
เออ
ครับตอน
ไอจีมาเดือนนึงแล้วค่ะ
คือผมก็ผมก็ไม่ได้ดูไม่ได้ ไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมากไงครับแล้วพอ
เออ
ไม่รู้เลยค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออพอคนถามผมก็เลยงงๆนิดนึง
ไม่เข้าไอจีเป็นอยู่หรอ
อ่า
ยังเข้าไอจีเป็นหรือเปล่า
โหเก่งนะ
ไม่รู้
เข้าไอจีเป็นเป็นก็ไอจีก็กด
เอาจริงนะถ้าหนูโพสไปสองเดือนอย่างเงี้ยพี่เต๋อก็เพิ่งยังไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออ หรอเออคือเราไม่ได้ตามโซเชียลน้องแบบคอยดูว่าน้องเคลื่อนไหวอะไรยังไงอย่างงี้ใช่ไหม
โนพี่เต๋อเขาเขาอยู่ในโลกความเป็นจริงอะเขาไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลเท่าไหร่อะ
เออผมไม่ค่อยได้เข้าครับ
เออ
ซึ่งหนูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะเพราะเหมือนแบบหนูก็อยากทำได้แบบพี่มั่งเหมือนกันที่แบบ
เออ เออ
อ๋อครับ
ที่แบบว่าแบบครับ
เออ
ที่แบบเหมือนแบบเออไม่ต้องแบบเสพโซเชียลเยอะดูเยอะอะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายมันมัน
อ่า
toxic แล้วมันเครียดอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แต่อย่างเงี้ยพี่เขา happy เขามีความสุขมากแล้วเขาก็แบบไม่ต้องเสพอะไรเยอะอย่างเงี้ยดูในสิ่งที่ตัวเองชอบดูดูบาส
อืมอืม
ครับ
ดูอะไรไปอะไรเงี้ย
ดูบาสเอาเวลาไปฝึกถ่ายรูป
อืม เออให้น้องเขาดีกว่ายังไม่จบกับถ่ายรูปนะ
ใช่ครับก็ฝึกฝึกต้องมือวางยังไง
แสดงเหมือนเรื่องถ่ายรูปมันจะเป็นปมปมในใจเรา
อันนี้อันนี้หนักมากอันนี้พยายามพยายามสู้กับมันมาหลาย
หนักเลย
เรามีอะไรอยากจะบอกไหมล่ะ
ปีอยู่
จากใจผู้ชาย
บอกกับนางแบบของเราว่า
ครับ
หลังจากนี้ไปยังไงบ้าง
จ้างช่างภาพเพ้อ
เออ
<laughs> อาจจะดีกว่า
เออ
อาจจะอาจจะเหมาะกว่า
แก้ปัญหากับคู่เหมือนคู่อื่นไหมเขาว่าจ้างช่างภาพให้แฟนไปเลยจบ
ครับ
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะคะพี่เต๋ออันนี้ดีมากนะคะ
โอ้จริงๆผมว่าอันนั้นก็อาจจะดีแต่ เออเนาะ
เออ
จ้างเลยค่ะ
ตัดปัญหาเนาะ
ใช่ใช้เงินแก้ไขปัญหา
เอออาจจะอาจจะดีอาจจะดีกว่าอาจจะดีกว่า
ดีค่ะดีค่ะขอบคุณ
เออ
จะเก็บไว้พิจารณาครับ
มากค่ะ
เปิดทางให้เหรอ
ขอบคุณมากเปิดทางให้หนู
จะรับไว้พิจารณา
โอนมา
หึโอนครับ
พี่เป็นช่างภาพเหรอคะ
ไม่ โอนค่าชง อ่ะหมดยัง
อันนี้เมื่อคืนมีข่าวจะสรุปว่าจะประกาศข่าวดีเลยว่าจะยังไง
เออข่าวดีเมื่อกี้ที่น้องใหม่
ประกาศอะไรนะครับ
สยบไงสยบทวิตเตอร์ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเรา
บอก
คุกเข่าเร็ว moment เนี้ยแหละ
เลิกกัน
เออ
นี่ไง
ไม่ไม่
กล้องกล้อง
ครับ
ไม่เราเป็นผู้หญิงเราให้เขาพูดเอง
เยอะนะ
วันนี้พี่เต๋อออกงานเราพูดมาหลายรอบแล้วพี่เต๋อต้องพูดบ้าง
เออ
อ่าโอเคผมจะพูดแล้ว
พูดเลย
อ่ะ
พูดเลยฉันมี
ยิงคำถามค่ะยิงคำถาม
นักข่าวถามว่าเราจะแต่งงาน
คือ
แต่งเมื่อไหร่
กับข่าวดีอะไรอย่างนี้
ผมจะจะมีข่าวดีเมื่อไหร่
อ่า
ติดตามที่ดาวิกา Channel นะฮะ เข้าไปเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ดาวิกา Channel
อ่ะแม่เชียร์นะแม่แม่แม่ดูหัวเขาปรบมือโอเคแล้วนะ
ครับ เข้าไปดูครับถ้ามีข่าวดี
อย่างนี้ดาวิกาต้องสวยทุกวันไหมถ้าพี่เต๋อจะมาโปรยขนาดนี้
เขาสวยทุกวันอยู่แล้ว จริงๆ
พี่เต๋อกระเป๋ากระเป๋าตุงๆใส่อะไรมาไหมฮะกระเป๋าสูทตุงๆอ๋อไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีอะไร
ตรงไหนคะ
แห้งเลย
กะ
อ๋อ
กล่องแหวนกล่องแหวน
กะกะให้เอาแหวนมา
อ๋อ
อาใหม่รู้สึกไงบ้างเราต้องสวยทุกวันไหมถ้ามันจะต้องมี moment นั้นเกิดขึ้น เราต้องคิดเผื่อไว้ไหม
โหหนูต้องสวยอีกหลายปีเลยนะคะถ้าอย่างนั้นนะ
โอ้โห
หนูต้องเป็นปีเลยนะสวยทุกวันไม่ไหวอ่ะ
หืม
คือ พี่เต๋อเขากล่าวว่าให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่า
โอ้โห
แบบ feel แบบว่ามาเซอร์ไพรส์ไงเขาต้องให้เราไม่รู้ตัว
บอกก่อนได้ไหมอ่ะ
เออเขาไม่
เออ
บอกก่อนใช่อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์พี่
อ่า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  โอ้ย
ไม่เห็นนะ
แล้วเล่นเองก็กดดันเหมือนกันเมื่อกี้เหวอจริงเหรอ
ทำจริงเหรอ น้ำตามา
เอามาตรการไหม
น้ำตามาแล้ว
ร้องไห้เลยไม่คิดว่าเพื่อนเพื่อนจะมาอยู่เยอะขนาดนี้
ไม่ใช่
สักขีพยานเยอะ
ยังครับยัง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 ครับยัง
เยอะมากเลยอ่ะ
ใกล้ยังใกล้ยังพี่เต๋อ
ไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน
หมายถึงว่า
<laughs> หมายถึงว่า
ให้เราถามไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรไปก่อนครับเรื่อย
อ่า
ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้ค่ะ
ๆยังยัง ยังไม่ได้แบบรีบมากครับ
แต่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน part ของความพร้อมไหมฮะสำหรับเรา ในวัยนี้ช่วงนี้
ก็จริงๆถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอยู่ทั้งคู่ครับ
อ่า เออ
ใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่ ค่อยๆแยบเหรอครับ
ไม่ค่อยแย้งไม่ค่อยแย้งโอเค โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เมื่อกี้ลงจริงก็คือจึ้งนะ
อ่ะแล้วอย่างนี้ก็คือเหมือนจริงๆนะตอนเนี้ย
เมื่อกี้ลงจริงก็คือจึ้งเลยนะ
จึงเลย
รอแล้วน่ะ
ละครไปเลยละครเลยหรือว่าจะใหม่ช็อกแล้วเราก็เอา
เราก็งงเลย
ได้เหรออย่างนี้หรือยังไง
นักข่าวรีบวิ่งกลับไปปิดข่าวเลยนะ
ฮะ
นักข่าวรีบวิ่งกลับไปปิดข่าวหัวใจ
นี่เหรอ
น้องใหม่อย่างนี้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 เอา